สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาสัมผัสกับสุดยอดวรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊กที่วัดพิชัยญาติค่ะ
หลายท่านคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่ามาวัดทำไมไม่พาชมจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธชาดก เราไปพบคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
วัดพิชยญาติการามวรวิหาร หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า วัดพิชัยญาติ แต่เดิมเป็นวัดร้าง ซึ่งสมเด็จพระยาบรมมหาพิชัยญาติ หรือสมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อย ได้บูรณะขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2384 เพื่อถวายเป็นพระอารามหลวงในสมัยรัชกาลที่ 3 บรรยากาศที่ร่มรื่นของวัดพิชัยญาติ นอกจากสร้างความสงบทางจิตใจแล้ว สถาปัตยกรรมที่งดงามแปลกตาของวัดแห่งนี้ ยังเป็นเสน่ห์ชวนดึงดูดใจยิ่งนัก ด้วยพระอุโบสถเป็นศิลปะแบบจีน มองดูแล้วคล้ายเก๋งจีน หน้าบันเป็นลายปูนปั้นรูปมังกรประดับกระเบื้องสี ด้านนอกพระอุโบสถประดับด้วยเสาพาลัย ทำด้วยศิลากลมศิลปะแบบจีน และที่สะดุดตาที่สุดเห็นจะเป็นรอบฐานพระอุโบสถ มีรูปสลักหินเรื่องสามก๊กรวมทั้งหมด 22 ตอน ซึ่งหาดูได้เฉพาะที่วัดพิชัยญาติแห่งนี้เท่านั้น ตามความเชื่อเขาว่ากันว่า หากยังไม่ได้อ่านสามก๊ก อย่าเพิ่งคิดทำการใหญ่ แต่ถ้าผู้ใดอ่านสามก๊กจบ3หน นับว่าคบไม่ได้ นอกจากนี้ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระประธานมีนามว่าพระสิทธารสหรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกท่านว่า หลวงพ่อสมปรารถนา เนื่องจากเคยมากราบขอพรจากท่านแล้วสมปรารถนา ความงามของวัดพิชัยญาติยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อเราเดินต่อไปที่ด้านหลังพระอุโบสถ เรายังพบกับความงามของพระปรางสามยอด ที่ตั้งสูงเป็นสง่า ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้เข้ามานมัสการพระพุทธเจ้าสี่องค์ ซึ่งประดิษฐานไว้ที่พระปรางองค์กลางในลักษณะนั่งหันหลังชนกัน หันหน้าออกไปด้านนอกทั้งสี่ทิศ ส่วนพระปรางองค์เล็กด้านซ้าย ประดิษฐานพระพุทธเมตเตยพุทธเจ้า หรือพระศรีอริยเมตไตร และพระปรางองค์ขวามือ ประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองไว้สี่รอย เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถเดินทางมานมัสการ
เป็นความงดงามที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะสำหรับศิลปะไทยและจีนที่วัดแห่งนี้
นอกจากนั้นแล้วยังเป็นเสมือนสิ่งเตือนใจให้เราได้ตระหนักว่าคนเราไม่ว่าเชื้อชาติจะแตกต่างกันอย่างไร ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข
ท่านเห็นด้วยไหมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ